มาครับมาดูรถเข้าใหม่กันบ้างนะคันนี้ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า DVD ตัวรุ่นขับสองนะครับปี สองพันสิบหก สีดำคันนี้รถเพิ่งเข้าร้านรอปรับสภาพนะด้านหน้าการันตีไม่มีชนนะครับได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ด้วยมาพร้อมไฟ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกนะครับการันตีโครงสร้างเลยนะครับส่วนล้อแม็กคันนี้นะครับล้อแม็กขอบ สิบหก อบแล้วด้วยยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสอง นะดิสเบรกสี่ล้อนะครับคันนี้น่าใช้มากๆและคันนี้บอกเลยไมล์ไม่ถึงแสนโลนะครับ ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นเราการันตีเลขไมล์เลยแล้วว่ารถคันนี้คัดเกรดแน่นอนนะครับได้เบาะปรับไฟฟ้าอีกต่างหากนะครับนี่ภายในกว้างขวางสวยงามมากนะเหมาะแก่การใช้งานสำหรับคนที่มีครอบครัวนะครับหน้าเดิมไม่พอนะครับด้านท้ายเดิมแน่นอนฝาท้ายไฟท้ายกันชนไม่มีเปลี่ยนอันนี้ของเดิมติดรถมาเราการันตีอยู่แล้วนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะเปลี่ยนรถหรือหารถไว้ใช้งานนะครับคันนี้น่าใช้มากๆนะสำหรับ Mu-X คันนี้รายละเอียดตัวรถทั้งหมดจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี เพชรยนต์ทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่หารถเจ็ดที่นั่งแบรนด์ Isuzu ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยเพราะว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่เพิ่งเข้าร้านมาเลยนะฮะสำหรับ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า DVD เป็นตัวรุ่นขับสองนะครับปี สองพันสิบหก นะครับสีดำรถเพิ่งเข้าร้านสดๆร้อนๆเลยรอการปรับสภาพนะวันนี้ลูกค้าจะได้เห็นรถเข้าใหม่เกรด A ว่าเป็นยังไงดูคลิปนี้ได้เลยนะสำหรับ Mu-X คันนี้ใครที่สนใจนะครับต้องการรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะเบอร์ด้านล่างขึ้นไว้ให้แล้วอย่าช้านะผมบอกเลยว่ารถคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนด้วยตัวโครงสร้างที่เกรด A และก็เลขไมล์ไม่ถึงแสนโลนะคันนี้สนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับส่วนรายละเอียดตัวรถมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงภายนอกภายในนะครับนี่นะครับตัวนี้เป็นตัวรุ่นรถปี สองพันสิบหก นะครับแต่ได้ไฟหน้านะครับมาเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยวไฟสูงนี่ built-in อยู่ในโคมอันนี้คือโคมเดิมเลยนะ ยังไม่ได้ขัดนะครับเดี๋ยวเราไปทำสปาอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ไฟหน้าโคมเดิมกระจังหน้าเป็นโครเมียมสองชั้นแนวนอนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกพร้อมไฟ แอล อี ดี นะฮะตัวกันชนด้านหน้านะครับคันนี้นะครับจะเป็นสีดำตัดกับสีเทานะครับ รายละเอียดเดิมๆของตัวรถเลยนะอันนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยลูกค้าจะเห็นรายละเอียดเดิมๆของตัวรถแบบนี้เลยนะครับ นี่ไฟหน้าโคมเดิมนะครับไปขัดอีกทีผมบอกเลยคันนี้ว่าใสๆสวยๆเลยนะครับไม่มีชน นะแล้วก็พวกอ่าอย่างตัวล้อแม็กคันนี้ได้ล้อแม็กเดิมนะครับขอบสิบหกนะฮะมาพร้อมกับยางมิชลิน ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนี่สัปดาห์สี่สิบห้าปียี่สิบสองดอกยางก็ยังเหลือๆเลยนี่ ดอกยางเหลือๆนะครับแล้วก็พวกแชสซีตัวโช้คนะครับตัวซุ้มล้อด้านหน้าไม่มีสนิมนะครับ สวยๆครับนี่ขนาดแค่รถรอการปรับสภาพนะยังสวยขนาดนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะรีบเลยดูปุ๊บรีบโทรปั๊บผมบอกเลยคันนี้อยู่ไม่นานตอนนี้รถเจ็ดที่นั่งของทางร้านเราขายดีนะฮะเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่ติดตามเพชรยนต์จะรู้อยู่แล้วว่ารถที่เอามาจำหน่ายเอามาขายเนี่ยนะ เกรด A แน่นอนการันตีอยู่แล้วนะฮะเราการันตีเลยเราถึงกล้าเอารถเดิมๆมารีวิวให้ดูแบบนี้นะฮะอ่ะมาดูกันต่อนะครับ กระจกนี่ก็ part เดิมนะครับติดฟิล์มให้แล้วนะครับกระจก part เดิมติดฟิล์มราว rack หลังคาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ นี่ตรงนี้ตกแต่งจะเป็นโทนสีสีสีเงินนะสลับกับสีเทานะครับส่วนพวก body นะครับ body ตัวรถอันนี้ก็คือเดิมๆหมดเลยนะครับมือจับเปิดประตูนะครับติดกันรอยมาให้ด้วย นะครับแล้วก็พวกกันสาดพวกนี้ก็ติดอยู่ครบเลยพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราไปปรับสภาพกันอีกทีนึงนะครับอันนี้มาดูรายละเอียดเดิมๆก่อนนะครับนี่ภายในนะครับคอนโซลโทนสีดำนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับกล่อง cool box นะครับ ตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับอันนี้คราบเลอะพวกนี้เดี๋ยวเราไปทำสปาอีกทีนึงนะแต่เนี่ยพวกรอยยับอะไรพวกนี้อันนี้คือเดิมๆหมดเลยนะลูกค้าจะเห็นได้เลยว่าไม่มีไม่มีขาดนะฮะมีแต่คราบเลอะตามการใช้งานนะครับด้วยความที่เป็นโทนเบาะสีสว่างเวลาใช้งานนะมันก็จะเลอะนั่นเองนะครับแล้วก็พวกโครงสร้างเสาบีนะครับอาจจะมีคราบฝุ่นนะครับต้องขออภัยเพราะรถเพิ่งเข้ามาแต่หัวน็อตเนี่ยลูบไปแล้วมันไม่บาดมือนะครับมันสีเดิมๆนะครับสีเดิมๆโครงสร้างเดิมการันตีไม่มีชนอยู่แล้ว นะครับนี่ดูเลยนะครับรายละเอียดต่างๆไม่มีแตกไม่มีหักด้วยนะฮะแล้วก็ตัวแผงประตูนะครับ ตรงนี้ตกแต่งเป็นชิ้นงานแบบพลาสติกขึ้นรูปนะครับแล้วก็จะเป็นบุหนังสีสีเดียวกับตัวเบาะเลยแล้วก็ลายไม้นะเนี่ยพวกลายไม้พวกมือจับเปิดประตูนะครับไม่มีถลอกไม่มีขีดข่วนนะโครงสร้างเสา เอนี่ก็ เดิมแน่นอน นะครับตามซอกนะครับอาจจะมองยากนิดนึงนะด้วยความเป็นโทนสีดำนะครับแต่การันตีเลย นะ นี่ผมรีวิวให้ดูทุกซอกจริงๆนะครับรีบติดต่อเข้ามาครับถ้าสนใจนะครับตามเบอร์ด้านล่างนะครับคันนี้ บอกไว้นิดนึงใบ้นิดนึงคันนี้ราคาแค่หกแสนนิดๆเท่านั้นเองนะหกแสนนิดๆนะอ่ะมาดูกันต่อนะครับแง้มไปก่อนแง้มไปก่อนนะครับรถสภาพสวยๆแบบนี้อ่ะมาดูกันต่อส่วนเบาะหลังนะครับอ่าอาจจะเลอะนิดนึง นะ ด้วยความที่เบาะเป็นโทนสีสว่างนะครับแต่เบาะยังเดิมอยู่และที่สำคัญคันนี้นะครับ มีจอกลางขนาด สิบจุดห้า นิ้วนะครับ มีแอร์ราวด้วยนะครับด้านหน้าตรงกลางด้านหลังนะครับมีปรับองศาได้หมดเลย นะ สวยๆเลยนะฮะ นี่แล้วก็มีที่พักแขนให้ด้วยนะใส่แก้วน้ำได้ด้วยนี่ วางขวดน้ำวางแก้วน้ำได้นะครับ รีบเลยรีบติดต่อเข้ามานะรถดีๆสวยๆแบบนี้นะครับอยู่ไม่นานแน่นอนปีสิบหกราคาไม่แรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็นี่เช็ดแชสซีนะครับตัวแชสซีซุ้มล้อหลัง เดิมๆนะครับไม่มีสนิมไม่มีผุนะ อ่าไม่มีผุเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยอย่างที่บอกว่ายางนะนี่ดอกยางแทบจะเตะตาเลยนะดอกยางเหลือเยอะจริงๆนะยางปียี่สิบสอง นะครับ ยางปียี่สิบสองใช้งานอีกระยะหนึ่งนะใช้ได้อีก ระยะหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ เอ่อมันได้ดิสเบรกมาสี่ล้อนะระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี พวกนี้มีให้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวรถนี้นะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับด้านท้ายนี่ก็เดิมเหมือนกันนะพวกกระจงกระจกอะไรก็ไม่มีเปลี่ยนนะครับเนี่ยไฟท้ายเดิมๆเลย นะครับ ไฟท้ายโคมเดิมเป็นหลอดไส้ทั้งหมดนะครับแล้วก็พวกตัวหนังสือนะครับ Isuzu นะครับ Mu-X อะไรพวกนี้รายละเอียดตรงเนี้ยของเดิมติดรถมานะครับแล้วก็คันนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยกล้องถอยจอด นะครับกล้องถอยจอดนะถ้าใครสนใจก็จำทะเบียนไว้นะเก้าห้าสามศูนย์นะรถเพิ่งเข้าร้านยังไม่ได้ปรับสภาพนะ นี่แล้วก็นี่พวกไฟ ตัวไฟตัดหมอกหลังนะตัวไฟถอยไฟทับทิมพวกนี้นะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะ รอยเบียดรอยคู่อะไรก็เล็กๆน้อยๆตามการใช้งานนะครับอันนี้คือลูกค้าจะเห็นรายละเอียดเดิมๆเลยนะเพราะว่า อ่า เนี่ยข้อดีที่ผมเอารถอย่างเงี้ยมามารีวิวลูกค้าจะเห็นเลยว่ารถคันนี้มันต้องมีเก็บ defect ตรงไหนนะแล้วผมก็ย้ำทุกครั้งเลยนะว่าเราขายรถที่ปรับสภาพ นะเนี่ยอย่างลูกค้าเห็นเนี่ยตรงไหนมีเนี่ยดูไปพร้อมกับผมเนี่ยแล้วลูกค้ารู้เลยว่าอ่าปรับสภาพมาแล้วตรงไหนที่เขาเก็บไปแล้วนะไม่มีหมกเม็ดนะครับ โครงสร้างเดิมสีด้านในเนี่ยด้านๆนะครับตัวตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆตัวปอกยางหุ้มสายไฟนะครับไม่มีชำรุดนะครับหัวนงหัวน็อต เดิมๆหมดเลย นะครับอ่านี่ สวยๆนะครับแล้วก็ นี่เบาะมันพับปรับได้นะครับเผื่อใครไม่ทราบนะว่าเบาะหลังของเขาเนี่ย พับปรับได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวมีที่เก็บของตรงนี้เป็นงาน เอ บี เอส อย่างดีเลยนะครับ นะไม่กิ๊กก๊อกนะนี่ที่ให้มานะครับ เดี๋ยวเหลือไปทำสปาเท่านั้นเองนะครับรีบติดต่อเข้ามานะครับ นะราคาแค่หกแสนนิดๆแล้วก็ไมล์ไม่ถึงแสนโลนะแต่จะเท่าไหร่เดี๋ยวมาติดตามกันนะมาดูรายละเอียดตัวรถกันก่อนนะนี่ ด้านขวา เหลี่ยมสันนะครับถ้ามายืนมองกับผมตรงนี้นะเหลี่ยมสันเนี่ยไม่มีลักยิ้มเลย เส้นสายพวกนี้คมหมดนะครับตัว body นะครับตรงนี้ นะ อันนี้คือเดิมๆเลยนะครับเนี่ยล้อยางอะไรพวกนี้สเปคเดียวกันหมดเลยนะครับไม่มีสลับเปลี่ยนนะเนี่ยมิชลินเหมือนกันสเปคเดียวกันดอกยางลายเดียวกัน นะครับ ส่วนด้านหลังขวานะครับอ่าแผงประตูนะครับ เท่าที่ดูนะฮะไม่มีรอยขูดรอยขีดนะมีแต่คราบเลอะเดี๋ยวไปทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับลายไม้ก็สภาพสมบูรณ์นี่ลูบไปนี่ไม่มีสะดุดมือนะ อ่านะเนี่ยแล้วก็พวกจุดน็อตยึดนะครับบานพับบานประตูจุดแต้มสียังเห็นอยู่นะครับ อันนี้ก็เดิมหัวน็อตไม่มีถอดไม่มีไขนะครับเพราะว่ารถมันไม่มีการชนหนักมาอยู่แล้ว นะเนี่ยเบาะสวยๆมียางรองพื้นมีพรมให้นะครับ น่าใช้นะครับคันนี้ราคาไม่แรงและที่สำคัญนะครับ ตัวกระดูกงูเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับเอาฝุ่นออกนิดนึงนะนี่ กลมนะครับนี่เม็ดอาร์คแท้นะเนี่ยที่เห็นตรงนี้นะครับมันจะเป็นอาร์ค robot นะมันยิงมาจากโรงงานนะครับ อันนี้ก็คือเดิม ไม่มีโดน นะครับไม่มีชนมานะครับไม่มีรอยบงรอยบุบอะไรเลย นะ โอเคส่วนฝั่งคนขับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะนี่คันนี้ ได้กุญแจสองดอกเลยนะเป็นกุญแจรีโมทสองดอกแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีตัวจะเป็นตัวล็อกเทคมาให้ด้วยมีกุญแจมาให้นะครับก็ถือว่ากุญแจอยู่ครบเลยนะอ่ะนี่ แผงประตูฝั่งคนขับ นะครับ อาจจะมีคราบเหงื่อใครตรงนี้เดี๋ยวเราไปฟอกไปปรับสภาพกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะมาดูกันต่อนี่ ความสะดวกสบายแรกพอขึ้นมานะครับเบาะปรับไฟฟ้านะนี่เบาะปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลย นะครับใช้งานได้ปกติ แล้วก็ให้ดูเลขไมล์ โอ้เสียงสตาร์ทนี่คือบิดนิดเดียวสตาร์ทติดเลยนะเสียงนุ่มมากนุ่มละมุนมาก นะนี่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร นะครับ ไมล์แท้เลยนะครับอ่าแล้วก็ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ตัวสวิตช์ปุ่มกดสภาพสมบูรณ์โลโก้อีซูซุไม่มีถลอกเลย นะแล้วก็นี่ด้านขวาตรงนี้นะครับการการเปิดไฟหน้านะครับ ใช้งานได้ปกตินะไฟลงไฟเลี้ยวแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนี่ปรับตั้งหน่วงเวลาได้ด้วยนะสำหรับคันนี้แล้วก็จอกลางนะครับเป็นจอทัชสกรีนนะครับ มีอ่าก็เลือกได้เลยโหมดฟังก์ชันพื้นฐานเชื่อมต่อมือถือได้นะครับพวก media เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใส่ ซี ดี ยู เอส บี เชื่อมต่อมือถือได้นะครับแล้วก็ตัวกล้องมองหลัง ใช้งานได้ปกตินะมีเส้นบอกระยะด้วยนะครับอันนี้ภาพคมชัดมากนะ น่าใช้น่าใช้ครับได้เกียร์ออโต้นะครับสำหรับใครที่แบบ ขับรถกระบะอยู่นะครับอยากจะเปลี่ยน feel เป็นรถเจ็ดที่นั่ง นะครอบครัวใหญ่ขึ้นนะครับอยากได้รถแบบนี้ไว้ใช้งานในราคาที่เอื้อมถึงผมแนะนำคันนี้ นะ เออแอร์เย็นแอร์เย็นนี่นั่งแล้วจะหลับเลยเหมือนกันนะเนี่ยนะครับนี่ไฟส่องแผนที่ด้านหน้านะเป็นเป็นแสง warm นะแสงอุ่นสีเหลืองนะครับอันนี้ อ่ะครับเดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องแล้วก็โครงสร้างด้านหน้าดีกว่านะครับว่าคันนี้เป็นยังไงนะครับ นะไมล์เก้าหมื่นเจ็ดพันนะครับไม่ถึงแสนโลรถปีสิบหกนะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอ่ารถเก้าปีโอ้ต่อตกต่อปีนี่ใช้ไม่เยอะ นะ อ่ะ อ่ะนะครับอ่านี่เปิดเข้ามา บอกเลยว่าหน้าเดิมแน่นอนนะครับหน้าเดิมยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวดูกันที่เครื่องยนต์ก่อน เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ นะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า นะครับอันนี้เครื่องยนต์เดิมนะครับ แล้วก็เนี่ยพวกคานด้านหน้านะครับสีนะครับ เราให้ดูเลยนะครับ หัวนงหัวน็อตตรงนี้เดิมหมดนะครับสีข้างในมันจะมีความหยาบความด้านนะยิ่งรถผ่านการใช้งานมายิ่งด้านกว่าปกติ นะครับอันนี้การันตีเลยว่าเดิมนะสีตรงนี้เดิมถ้าเรามองตรงนี้สีเหมือนกันอ่ะการันตีเลยว่าเดิมเหมือนกันนะครับหัวน็อตนี่ไม่มีขยงขยับเลย นะเนี่ยไล่มานะครับพวกรายละเอียดตรงนี้นะครับสีภายในตรงนี้นะครับถ้ารถโดนไม่โดนนะครับมันดูง่ายๆดูแค่สี นะครับคานหน้าเดิมนะครับแผ่นเพจ ตอกหมุดสีดำนะครับแล้วอีซูซุนะอยู่มุมด้านหน้าซ้ายนะครับนี่คือเพจแท้เลย นะ โครงสร้างเดิมหัวน็อตไม่มีขยับเลยคันนี้ อ่าน่าใช้นะครับน่าใช้แผ่นกันความร้อนนี่ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากเลยนะ นะครับแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์แล้วก็พวกลาเบลต่างๆติดอยู่ครบสีนี่ไม่เคยทำเลยนะครับอันนี้คือเดิมๆนะพวกค่าพวกนี้เดี๋ยวเราไปทำสปาอีกทีนึงนะครับลูกค้า ต้องบอกเลยนี่ผมให้ดูเนี่ยรื้อให้หมดเลย เล็บจิกเข้าวนซีลยางกาวตรงนี้นิ่มมาก นะครับเดิมๆนะสวยส่วนราคา อ่าไมล์เก้าหมื่นเจ็ดอ่าลองเดากันดูเล่นๆว่าคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท นะหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทคันนี้ค่างวดจะอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งปลายๆถึงหมื่นสองนะครับลูกค้าที่มีรายได้นะครับ สองหมื่นห้าพันบาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบทุกอาชีพ พนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจค้าขายออกได้หมดเลยนะครับขายหมูปิ้งก็ออกได้นะอย่าคิดว่าตัวเองออกรถไม่ได้นะเพราะว่า นี่ ขายมาแล้วลูกค้าขายหมูปิ้งอยู่ในกรุงเทพนี่แหละมาเอา MU-X ไปคันนั้นปี ปีสิบเอ่อปีสิบเจ็ด ออกรถได้นะครับติดต่อเข้ามาผมพาจบให้ได้ถ้าอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้อย่าช้ารถคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนสำหรับ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า ปีสองพันสิบหก หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสนใจรีบโทรเข้ามาได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะแล้วก็ก่อนจากกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ผมโอ๊ตเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ